สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็มีส่งมอบนะครับ เป็นแทรกเตอร์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผม สภาพสวยๆครับ พร้อมเก็บงานให้พร้อมครับยาง ยางไม่สี่เซนครับ คันนี้ดาวอยู่สองหมื่นห้าครับผม ตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ ส่งมอบโดยป๋ายาวครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ ที่อุดหนุนคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง จะเป็นลูกค้าทาง สำโรงนะครับเนาะอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง อุปกรณ์ครบเซตนะครับพี่น้อง อ่า พร้อมครบจบอยู่ที่เดียวครับ ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นแทรกเตอร์รุ่น M รุ่น L นะครับก็แวะมาชมได้ครับผม มีสินค้า พร้อมบริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ